อะไร เฮ้ยทุกคนเพื่อนผมเจอเห็ดแล้วนะครับไปไป
ไหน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 
ทุกคนนะครับ
ออกมาได้เลย
หมู่นี้ เดี๋ยว
จัดการเลยนะเพื่อนนะ
โอเคจัดการเลย
เบลเลอร์
ดูขาดิ
น่าจะ3 ขีดเป็นอย่างต่ำอ่ะ
โหฝ่ามือได้อะถ้ามันบานนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ดอกยังแข็งอ่ะ
ใช่
อีกพี่เรามักจะเจออสรพิษเนี่ยตลอดนะครับเราควรจะต้องระวังนะครับก็ผมบอกว่าตรงไหนที่รกๆเนี่ยเราควรจะเลี่ยงไว้นะครับที่เนี่ยผมเนี่ยได้เดินลงป่านะทุกคนผมเนี่ยจะมีอะไรทุกคนดูบางอย่างนะซึ่งหาดูยากมากนะครับในช่วงกลางคืนนะทุกคนมาดูกันเลยครับผมนี่สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาแบบบรรยากาศช่วงกลางคืนบ้างนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือฝนตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะทุกคนระหว่างทางที่ผมเนี่ยได้มา
ครับระหว่างทางที่
จากที่หมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเนี่ยคอยถือกล้องให้ผมอยู่นะซึ่งเราถ่ายด้วยกันนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาเห็ดนะช่วงนี้คือคนเนี่ยหาเห็ดเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะบางทีเนี่ยแบกกลับเลยก็มีนะครับก็เราก็เลยทดสอบว่าวันนี้เนี่ยเราจะแบกกลับหรือเปล่านะก็รอลุ้นนะครับก็วันนี้เนี่ยทุกคนผมเนี่ยก็ไม่ได้มากับแค่พี่หนุ่ม2คนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งวันนี้ผมก็มากับเพื่อนผมเนี่ยตั้งแต่สมัยเราเรียนช่วงม.ปลายด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็กลับมาทำ YouTube ด้วยกับพวกผมด้วยครับยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนผมเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน ช่องพุทธิพงศ์คนเดินป่านะ ก็วันนี้ผม พาเพื่อนดิดมาหาเห็ดในยามค่ำคืนกันนะทุกคนนะก็ กว่าจะเดินเจอกันนานเหมือนกันนะเพื่อนนะ
ใช่ครับผมทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้เป็นป่าแถวบ้านเรานะคือมาป่าบ้านเพื่อนผมนะครับ
ห่างอยู่ ใช่ครับเป็นป่าห้วยบอกบน
ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
ป่าไก่อยู่
ดงไผ่นะครับยังไงก็ฝากไปติดตามช่องของเพื่อนผมด้วยนะครับชื่อช่องอะไรนะครับ
พุทธิพงศ์คนเดินป่าครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคยังไงก็วันนี้เราลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะทุกคนไป
ครับผม ครับผมลุยกันเลย
โอ้มีดอกเบลเลอร์เลยเว้ยพี่นุ่ม
มันมาเลยดอกเดียวเนี่ย
โอ้โห
เบลเลอร์
ดูขาดิ โอ้ขายังยาวเลยเว้ย
ใหญ่กว่าขาเมียอีกแค่
จบแล้วโอ้โห
โอ้ดู น่าจะ3 ขีดเป็นอย่างต่ำอ่ะ
ฝ่ามือได้อะถ้ามันบานนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ดอกยังแข็งอ่ะ
ใช่
อีกพี่หนุ่มเลย เฮ้ยยังสวยเลยเนี่ยดอกเนี้ย
ขึ้นดอกเดียวแต่ว่าแม่งใหญ่จริง
ใหญ่มากเลย
ไม่มีดอกอื่นแย่งสารอาหารไง
ใช่ใช่ ยังใหญ่เลยเนี่ย โอ
ดูดิโห้อันนี้คือมันบานแบบว่า
ใหญ่จริงใหญ่จริง ไป
ไป
ดูจุดต่อ คือเวลาเราเข้าป่าเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับ ทุกคนเจออยู่ตรงหน้าผมไหมครับนี่ คือเราเนี่ยต้องคอยสังเกต ให้ดีเลยนะครับ เพราะ มันจะมีสัตว์มีพิษเนี่ยอยู่ทุกหนทางเลยนะครับ ทุกคนนี่ ไอ้นี่คือตัวไม่ใหญ่นะแต่ถ้าโฉกเราไปเนี่ยอันตรายมากนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าพวกป่าไผ่หรือว่าป่าต้นไม้เขียวๆเยอะๆเนี่ยครับมันจะมีเยอะมากเลยนะทุกคนนี่เป็นสัตว์อันตรายอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยมาช่วงหน้า มืดๆแบบนี้นะคือ มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็ต้องเดินหลีกเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งนะเพื่อป้องกันตัวเราเองนะอีกอย่างคือเราเดินอย่างเงี้ยเราควรจะต้องระวังตัวเองให้มากๆนะครับ ทุกคน อันไหนที่รกเนี่ยเลี่ยงได้คือเราต้องเลี่ยงนะครับ อย่าไปมุดส่งเดชนะทุกคนมันอันตรายนะผมจะบอกให้โอเคเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปทางนี้เลย โอ้ยเจออีกแล้วครับผมอันนี้เอ้ยดอกกลางนะพี่หนุ่มนะ
เออใช่ดอกกลางดูดิโอ้โห
โอ้ดูดิ พี่ดูดิ
โหกิ้งกือนะครับ
กิ้งกือตัวเบลเลอร์เลยนะ เนี่ย มันมีสองตัวด้วยพี่หนุ่ม
กิ้งกือ ใช่ไหมเออนู่นอีกตัว
อันนี้ถอนเอาได้เลยนะพี่หนุ่ม
ใช่ไหมโอ้บาน
โอ้บานนะมันเริ่มแดงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยว
พรุ่งนี้แดงแน่นอน
พรุ่งนี้แดงแน่นอนเดี๋ยวถอนเอาเลยพี่ เอ้ยดอกนี้ตรงนี้หมู่นี้ก็
ได้อยู่มือ
ได้มื้อหนึ่งครับ
เงินเต็มอะหมู่เนี้ย
ถอนเอาเลยนะไม่ต้องขุดแล้วนะ
ไม่ต้องขุดแล้ว
หัวใส่ถุงแล้วมันจะละเอียดดิ
มัน เอ้ยไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเพราะปาล์มลก
ดูโอ้ ไม่เป็นไรละเอียดก็ไม่เป็นไรครับ
ไฟจ้าเกินอาจารย์
นี่ครับ
ดูดิ
ถอนเอาเลยนะ
กว่าจะได้กินนะแต่ละมื้อแต่ละหมู่นะโอ้โหเดินกันที มันก็อาจจะเละนะครับเพราะว่า
ใช่
ถ้าจะให้เอาตะกร้ามาก็คงไม่ไหวนะครับมันทั้งไกลแล้วก็ทั้งรกมืดต้องระวังงูด้วยนะครับผม
พอเจอมาสองตัวละ
สองตัวแล้วนะตั้งแต่เราเดินมา นี่ เราก็จะเก็บแบบนี้แหละเละไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็ดมันก็ไม่สวยอยู่แล้วนะครับ แดงแล้วอ่ะ
แดงแล้วไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผม
ป่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะดูสังเกตจากพวกเรานะคือเปียกแฉะกันหมดเลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยเดินประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะได้แล้วครับทุกคนมาเจอนี่นะครับผม เฮ้ยเหนื่อยมากเลยทุกคนแต่มันเป็นหมู่เล็กนะแต่ดอกใหญ่มาก ตัวนี้
แล้วก็ตรงนั้นขึ้นดอกเดียวแล้วเพื่อน
ตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นดอกเดียว
เออ
โอเคเดี๋ยวเราขุดกันเลยนะ ดูสังเกตดูจากเห็ดนะทุกคนนี่เปียกหมดเลยแต่มันยังสวยอยู่นะ เดี๋ยวไปดูขามันนะ นี่พี่หนุ่มบอกให้แทงลึกๆชอบลึกๆใช่
แทงลึกๆครับ ผมชอบแทงลึกๆอ่ะ
ดู ยังสวยเลยนะพี่หนุ่มเนี่ย
ไม่ชอบแทงข้างหลังแต่ว่าชอบแทงลึก
ใช่
แทงลึกๆแล้วก็งัดใช่ไหม
ดูดิ
เรื่องงัดเนี่ยอาจารย์ดิด
นี่
เดินประมาณสัก10
ถนัดเลย
กิโลนะเพื่อนนะเจอดอก
โอ้
ใช่ นี่มาดูตรงนี้ครับ
นี่ครับ โอ้ดูดิ
แต่สวยมากนะดอก
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
แต่อันนี้มันน่าจะแมงกินนะ
ดอกใหญ่ ใช่ดอกใหญ่แล้วดอกหนาด้วย ฝนตกนี้โทรศัพท์จะพังแล้วนะอาจารย์
โอ้ดูดิ ไข่ยังสวยเลยนะ
โอ้
ไอ้ตรงนี้จะ
นี่
ตูมนะ
อันนี้
ตูมตูมคอม
อันนี้ บางคนเขาเรียกคอม
ใช่
คอมก็คือเอ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเนี่ยโคตรใหญ่อะดอกเนี่ย
กรรมการใหญ่
โอ้โห
กันใหญ่ นี่ดู
ขึ้นช่วงท้ายนี้แหละมั้งเพื่อน
นี่ โอเคเดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงก่อน
นี่ดองอาจารย์นี่
ไง
เห็นป่ะ
โอ้เปียกแฉะกันหมดดู แฉะหมดแล้วก็เห็ดบางส่วนนะที่เราไปได้มาทุกคน
เป็นเห็ดรวมมิตรไปแล้วนะครับตอนนี้
ตามสภาพนะเละหมดเลย
ดอกเท่าก้านร่มอ่ะ ดอกใหญ่
ดูดิ เละหมดเลย
เละเลยแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยังไงก็เหมือนพี่หนุ่มบอกอะ
ลงไปในท้องไงก็ต้องปนกันอยู่ดีอะ
ใช่ โอ้ชุดนี้สวยสุดแล้ว อยากแบบให้อยากเจอเหมือนคนอื่นนะแบบถือกลับไปเนี่ยแบกกลับเลยนะ
แบบ ไม่ได้หิ้วกลับธรรมดานะแบกกลับเลย
ใช่ไม่หิ้วกลับเลยแบกกลับเลย แต่เราเนี่ย
ได้ถือกลับก็โอเคแล้ว
ถือกลับก็โอเคแล้ว ทุกคนนะช่วงที่เรามานะคือช่วงบรรยากาศฝนตกนะครับที่ผมบอกทุกคนตลอดเลยนะครับนี่เรามักจะเจออสรพิษเนี่ยตลอดนะครับเราควรจะต้องระวังนะครับก็ผมบอกว่าตรงไหนที่รกๆเนี่ยเราควรจะเลี่ยงไว้นะครับทุกคนนี่ อันนี้เป็นงูเขียวหางไหม้นะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนยอดเขาแล้วนะ นี่ผมก็จะเลี่ยงๆไว้นะครับเป็นตัวที่สองที่เราได้เจอในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็จะเดินหากันต่อนะทุกคน ไปพี่หนุ่มเรา ไปหา
ฝนตกไม่หยุดเลยอาจารย์ดิเด้ย
ไม่หยุดเลย เฮ้ยดิ อะไร เฮ้ยทุกคนเพื่อนผมเจอเห็ดแล้วนะครับไปไปอุ้ยลุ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 ย
ไหน ลื่น
สวยเลยเหรอ โอ้ทุกคนยังสวยเลยนะเดี๋ยวปิดไฟก่อน
โอ้โห โอ้โหกำลังขึ้นเลยดูดิ
โอ้ดูดิ ทุกคนนะหมูนี้แต่มัน
ดอกมันยังแข็งอยู่เลยเพื่อน
ใช่หมูไม่ใหญ่นะแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรคอมได้ป่ะพี่หนุ่ม
สวย
คอม
ครับใช่ใช่กลางร่มหรือคอมนะครับผม
ใช่ใช่ ดูขามันดิโอ้โห ยังใหญ่เลยนะทุกคนนี่ โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนวุฒิผมขุดเลยเอาเพื่อนจัดการเลย
จัดการเลยนะไหมเพื่อน
ใช่ใช่ทุกคนนะแต่ตอนบริเวณตรงนี้เนี่ยโอ้โหดูดิ
กิ้งกือ
กิ้งกือตัวเบลเลอร์เลยนะเกือบเท่านิ้วก้อยเลยนะ
ใช่ เหมือนจะมาหากินเห็ด
โอ้ยของจริงอ่ะจับให้ดูเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่แล้วก็ได้ยินเสียงฝนไหมคือตกแล้ว
มันกำลังถล่มลงมาเลยตอนนี้
กำลังถล่มเลยอ่ะ
ถล่มมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยว
จัดการเลยนะเพื่อนนะ
โอเคจัดการเลยเดี๋ยวเอาถุงให้ โอ้หนักไว้หนักหนักหนัก
ซึ่งระยะที่เราเดินมาด้วยกันนี่ก็ฝนตก
ตลอด
ตลอดทางเลยโอ้โ
ใช่ตลอด
ตลอดทางเลย
ห
คือวันนี้เนี่ยผมใช้กล้องโทรศัพท์นะทุกคนคือบางทีอาจจะต้องแบบหลบๆหน่อยนะพี่หนุ่มนะเพราะเดี๋ยวกล้องมันจะเปียกนะ
ใช่อาจจะ ใช่มือถือมันจะเปียกนะครับ
ใช่ใช่เพราะอย่างใช้ โกโปรก็มืดนะมืด
มืด มืดใช่ GoPro มันจะมืดมาก
โอ้ กำลังสวยเลยอะ แต่ขึ้นโอ้หมูน้อยอะ
หมูน้อยน้อย
หมูไม่ค่อยใหญ่เพื่อน
หมูก็ใหญ่
เขาหามกลับเลยเรานี่คงจะหิ้วกลับแล้วมั้งวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร
ทุกคนดูดิ ดูดินี่
โอ้โห
นี่ครับ
ยังสวยเลยนะดูดิ
การใหญ่
ขาโคตรยาวอะดู คืบหนึ่งแล้วพี่หนุ่มเนี่ยโอ้คืบหนึ่งเลยดู
ใช่
ยังใหญ่เลย ถือว่าดอกแบบนี้เนี่ยผมว่าสวยเลยนะ
ซึ่งตอนนี้ก็ฝนได้ทำการตกลงมาหนักมาก
เออตก
ใช่
ครับทุกคน
ก็วันนี้เนี่ยเราจะแบกกลับนะ
เราจะ
หรือเปล่านะ
แบก
คนอื่นจะแบกนะ
ใช่ พวกเราอาจจะ
อาจจะใส่กระเป๋ากางเกงกลับใช่ไหม
ใช่ใช่อาจจะใส่กระเป๋ากางเกงกลับได้ เฮ้หมูนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรา
โอเค
นี่
ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายต่อเลยไป
ได้เลย
ไป
ลุยโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนครับตอนนี้ ผมและก็เพื่อนดิดนั้นได้เดินมาเจออีกกระจุกหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ชุดนี้คือเล็กกว่าเดิมนะเพื่อนนะ
เล็กกว่าเดิมจากแปลงเมื่อกี้สักหน่อยหนึ่ง
ใช่ อันนี้น่าจะดอกกลางนะ
ครับผม แต่ว่าเห็ดนั้นดอกยังแข็งแล้วก็
สวยอยู่เลย
สวยอยู่เลย ก็หลังจากที่เราได้เดินมาระยะเป็นชั่วโมงเลยนะเพื่อนนะ
ใช่
เดินไม่ถูกช่องเลยก็คือไม่เจอ
ไม่เจอเลยขึ้นเขาโหโคตรสูง
ครับก็ตอนนี้พวกเรา
เปลี่ยนแผน
ทั้ง 3คนดิดแล้วก็พี่หนุ่มนั้นก็ได้เดินลุยฝ่าฝนท่ามกลางสายฝนกันเลย
ใช่ครับ
ก็ทริปนี้ก็น่าจะเปียกตั้งแต่หัวจะหลดไข่นะทุกคน <laughs> ใช่
<laughs> สนุกกันเลยเชียว
ใช่แต่ว่าต้องไปรอลุ้นดาบหน้านะครับเพราะว่าแปลงด้านบนนู่นน่ะมันจะเป็นที่ทำเลดีนะครับ
ใช่
ต้องไปลุ้นกันว่าจะเจอแปลงหลักเป็นโลโลขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับผม นี่ โหอยากเจอแบบคนอื่นน่ะ
ใช่
คนอื่นน่ะแบกกลับอะเรา
แต่ว่าเมื่อช่วงเย็นนะเพื่อนนะที่เรามานั้นคนหาบลงไปกันเลย
ใช่ หาบใช่หาบลงเลยอะ
ดอก บานๆ แล้วก็คอม เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เสียงน่าจะเป็นเหมื
ไก่ป่าเปล่า
อนไก่ฟ้าเพื่อน ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าใช่ป่ะพี่หนุ่ม
ไก่ฟ้า ไก่ฟ้า
มีไก่ฟ้าด้วยครับทุกคน
ใช่ใช่
ใส่ตรงไหนอีกดอกเพื่อน
มันใหญ่ ข้างล่างนั้น ข้างล่างนั้นรู้สึกเหมือนจะเป็นพวกมาขุดเอาไว้แล้วนะ
ใช่เหรอ
อืม มันขึ้นแค่เหมือนขี้ซากเขา
ฮะ ใช่เหรอ
ฮะ
โอ้ยพี่หนุ่มเจออีกแล้วครับทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้
พี่หนุ่มเจออีกแล้วครับ
พี่หนุ่มเจอข้างบนนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ไปวัดไปเอ้ยไปดูก่อนเลยเดี๋ยวพูดเอง
โอเค แปลงใหญ่ไหมพี่หนุ่ม
เห็ดไม่ใหญ่นะแต่ว่า
ดอกสวย
ไม่เน่าอ่ะ
ดอกสวยไหมครับพี่
ดอกก็ ไม่ถือว่าสวย
ไม่ถือว่าสวยใช่ไหม
รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดหัวแดงนะเนี่ย
หัวแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่เน่าไงมันยังสวยอยู่นี่ดอก
อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดหัวแดงครับทุกคน
ใช่นี่
ไหน
ตระกูลเห็ดนี้จะมีประเภทพวกเห็ดหัวเหลือง
นี่
แล้วก็หัวแดงนะครับ
โอ้
ใช่ใช่
แล้วก็เห็ดหัวดำ แต่ว่าก็สามารถเอาไปทำอาหารกิน
ทานได้ แต่ถ้ามีราคานี่จะเป็นหัวดำกับหัวใช่
ก็กินได้ ใช่ใช่ ราคาที่จะมีมากที่สุดก็จะเป็นเห็ดโคนหัวดำครับ
อันนี้ก็ไอเห็ดหัวแดงเนี่ยเมือกมันจะเยอะ
เมือกเยอะคนไม่ค่อยนิยมกินกัน
ใช่เมือกเยอะ
ใช่ แต่กินได้ไม่กินได้เหมือนกัน
ใช่โอเคไปเราลุยกันต่อเลย
คืนนี้ก็ทำกลางสายฝนนะเพื่อนนะ
ใช่ลุยเต็ม
จัดเต็มไปเลย
ไป
เต็มระบบ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยได้เจออีกแล้วนะครับแต่ชุดนี้คือดอกใหญ่นะทุกคนไปดูกัน โอ้ อ๋อตรงนี้คือร่องรอยของคนที่มาขุดไว้ก่อนนะ
เหมือนพวกมาขุดไว้ก่อนแล้วเพื่อนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เออเนี่ย
ช่วงเนี้ยยังอันนี้เลย
เออ ยังออกเลยนะ
แต่ว่าโอ้โหก้าน
กันโอ้โหการนี้ยังใหญ่อะดูดิ
ใหญ่ นะครับ
นี่
แล้วก็ตรงจุดนี้
นี่นี่นี่อย่างนี้ยังสวยตรงเนี้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่น
เป็นบาน นะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นเหมือนพวกตูมคอมเนี่ย
ใช่นี่นี่ โอ้โหดูดิ
โหก้านใหญ่มากครับ
ยังใหญ่เลยนี่นี่ คนนับโอ้โหยังใหญ่เลย
นี่เป็นเห็ดโคนบนเขานะครับทุกคนไม่ใช่ขึ้นใกล้ๆบ้านนะ
ใช่ใช่
ที่เรามาเนี่ย
มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะทุกคนคือ
ใช่ใช่ทริปนี้ก็แชะกันเลย
ใช่
พวกเรามันเป็นทีมงานหมูป่าเขี้ยวตันครับ
<laughs>
<laughs> ลุยที่สุด โอเคเพื่อน
ใส่เลยใส่ถุงเลย
จัดเลย
โหทุกคนผมจะบอกให้เราเนี่ยมาตั้งแต่เท่าไหร่6:30
ประมาณ6:30
ใช่มาตั้งแต่6:30นะเราเนี่ยเดิน ข้ามเขาไม่รู้กี่สิบลูกนะทุกคน ไม่เจอนะทุกคนไอ้นี่คือทางที่เราจะลงกลับบ้านแล้วนะทุกคน
ไม่เจอ ใช่ใช่เป็นช่วงประมาณเกือบจะลงจุดห้วยลองช่องไปยังสำนักสงฆ์บอกกบลครับ
ใช่คือเราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนแต่มาดันเจอในผมคิดว่าจุดบริเวณฝั่งนี้น่าจะเป็น มุมที่ดีนะ
ใช่เพื่อน
เราก็เลยมีกระจิตกระใจที่จะอยู่กันต่อนะทุกคน
ใช่ใช่ทีแรกเกือบถอดใจแล้วทุกคน
ใช่คือเวลาเราเข้าป่าเนี่ยเราหาเห็ดอย่างเงี้ยถ้าเราเจอเนี่ยมันจะมีแรงฮึกเหิมนะทุกคนแต่ถ้าแบบไม่เจออะไรเลยเนี่ยโอ้โหขี้เกียจมากทุกคนอยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ ก็มีท้อบ้าง
ตอนนี้เนี่ยเพื่อนวุฒิเนี่ยบอกว่าเจอแปลงใหญ่นะทุกคนเราไปดูกันว่าใหญ่ขนาดไหนนะแล้วก็บอกว่าดอกใหญ่ด้วยนะ
ก้านใหญ่มากครับ
กันใหญ่ใช่ไหม
ก้านใหญ่
โอ้ย
ดูดิ
โอ้ทุกคนยังสวยเลย โอ้โห ดูดิโอ้นู่น
ดูดอกครับ
โอ้ นี่
ก้านใหญ่
โอ้โหดูดอกนี้ดิ
ดูดอกนี้ก่อนนะครับ
โอ้นี่
โอ้โหเห็ด
โอ้โห
นี้ ใหญ่ใหญ่พอๆกับนิ้วโป้ไอ้นิ้วโป้แล้วเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห โอ้มันอยู่บนยอดเขานะทุก
ใช่เป็นยอด แต่เป็นก้านเลย
ดูดิทุกคนนี่ นี่เลยนี่เลย นี่เลยนะ เดี๋ยวให้เพื่อน
เดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาก่อนนะ
ขุด ไปเลยขุดเลยขุดเลยเพื่อน
คุณเลยเหรอ พี่หนุ่มไม่ดูใช่ปะ
ใช่ คือฝนเนี่ยก็ตกหนักนะ
ใช่ใช่ใช่
เราเนี่ยลุยเลยฮะ
ฝนตกมาระยะเวลาประมาณ ชั่วโมงได้แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือ
ก็ดูจากสีหน้าพวกเรานะครับแชร์หมดเลยครับ
เปียกทั้งตัวครับตอนนี้ แล้วก็พื้นที่ที่เห็ดขึ้นเนี่ยนะทุกคน ไส้เดือนตัวใหญ่มากครับที่ไปเจอ ตัวใหญ่มากเลยไส้เดือน อยู่บนเขาสูงเลยนะ
ปีนี้เนี่ยเพื่อนวุฒิบอกว่าเขาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเขาเลยโทรมาชวนผมนะ
ครับเป็น 10 โลได้ ครับผม
แล้วก็ผมกับเขาเนี่ยเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะทุกคน
ใช่
คือจะมาถ่ายคลิปปั๊บผมเนี่ยก็ดันติดธุระนะครับ
ใช่
เลยไม่สามารถถ่ายได้แต่ผมบอกว่าต้องมีสักวันหนึ่งครับเราได้ร่วมงานกันแน่ๆครับทุกคนเดี๋ยวรอติดตามผมงานนะครับผม
ครับผม ครับ
ยังไงก็ฝากช่องเพื่อนผมด้วยนะครับผม
ครับ
โอ้เห็ดอะไรเนี่ยโอ้โห
เป็นไงพี่นุ่ม
มันเห็ดโคนยักษ์แล้วเนี่ย
ดันขึ้นบนพี่หนุ่มเชื่อผม ไม่มากไม่ต้องแค่นี้ละ
เฮ้ยพี่นุ่มขอมีถุงป่ะพี่นุ่มอ่ะ
มีถุงอะไร
ถุงใส่เห็ดอ่ะ
อ๋อโอเคมี
เพื่อน มึงถ่ายอยู่ใช่ปะ
ใช่
นี่ครับ
นี่ทุกคนดูดิดอกนี้ดิ
โอ้โหดอก
โหนี่ดูก้านมันดิดูก้านมันดิ
เห็ด
โอ้โหเป็นซอกเลยดูดิ
นี่ครับ ดูครับทุกคน
ทุกคนเป็นซอกเลยนะ
ประมาณศอก ใช่ฝ่ามือถึงระดับศอกได้
แล้วก็ ถ้าใบมันเนี่ยไม่หยิกนะทุกคนใหญ่กว่าหน้านะทุกคน
ใช่ใช่
อันนี้มันหยิกนะ
นี่มันเหมือนมันงอมงอมครับ
ใช่ใช่ใช่ ก่อนนี้เป็นเห็ดที่พวกเรามาถูกจังหวะนะครับผมเนี่ย ถ้าเรารู้ว่ามันขึ้นแถวเนี้ยนะเราเนี่ยน่าจะมาตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
ใช่ ถ้าหากนั้นเราตีขึ้นอีกเส้นทางหนึ่งจะดีกว่านี่เราอ้อมมาไกล
ใช่ใช่
แล้วนี่ดอกหนึ่ง
เราเนี่ยอุตส่าห์ไปอีกทางหนึ่งนะเสียเวลาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะทุกคน เป็นไงพี่หนุ่มเจอแบบนี้แล้ว
ก็ดีตอนเนี้ย
ตอนนี้
ข้อขาระบมแล้ว
4 ทุ่มแล้วนะครับ
4 ทุ่มแล้ว
4 ทุ่มแล้ว
เก็บใส่ถุงนะ
โอเค
มันมีนู่นอีกกระจุกหนึ่งนะ
ใช่เหรอพี่หนุ่ม
เยอะ
แต่ว่า
เจอเหรอ
เยอะไหมพี่หนุ่ม
หัวมันหลุด
เหรอ
อ๋อ
มีไม่กี่ดอกสองดอก
เอาถุงนี้เหรอพี่หนุ่ม
อ่ะใส่เลย
ไม่ น่าจะ work
ถุงมันเล็กเลยปะ
เฮ้ยถุงหายไปไหนหมดวะเนี่ย
เดี๋ยวเอาของผมก็ได้ผมเอามาอยู่ ของผมถุงใหญ่
เอ้า ถุงหาย มันไปหายตอนไหนเนี่ย
หมู่นี้ที่เจอนะครับผมคาดว่าหมู่นี้น่าจะประมาณสักเกือบโลแล้วทุกคนเนี่ยหมู่เนี่ย
ไม่ใช่แล้วถุงหาย น่าจะเอาออกแล้วไม่ได้ใส่
โหขานั้นเนาะยังยาวเลยอะ
นี่ครับเป็น4 ดอก
ดูเดี๋ยวดูสี่ดอกนี้สี่ดอกนี้น่าจะโลแหละ
ใช่ใช่
สี่ดอกเนี่ย
เป็นโลแล้ว
ดอกเป็นขีดนะเพื่อนบอกเลย
ใช่ใช่
เอ้ย
ล้างขีดยังมา
ไม่เกี่ยว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเก็บใส่ถุงแล้วก็เราลุยกันต่อเลย
ครับผม
นิด
อะไรพี่
เห็ด
เฮ้ยโอ้ยทุกคนตอนนี้พี่หนุ่มบอกว่าเจอเห็ดอีกแล้วครับผมโห ไหนไหนไหนพี่หนุ่มสวยไหม
ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
ไหนไหน
นี่
โอ้ทุกคนนี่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 
แล้วก็นี่อีกนี่
โอ้
นี่ดอกเบลเลอร์เลยเนี่ย
ไหนไหน โอ้นี่นี่วดวดวด เห็ดเห็ดเห็ด นี่ทุกคน โอ้ดอกยังใหญ่เลยนะทุกคนโอ้โห
เจอที่เลยนะครับตรงนี้
เออ
เจอที่จากเมื่อแปลงเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ห่างกันมาก
ดูครับนี่2 ถุงแล้วทุกคนได้2 ถุงแล้ว
ไม่ห่างกันมากครับ ใช่ปะ
คุณเลยเพื่อน
ใช่วะเพื่อน
นี่ครับ
จุดเมื่อกี้แป๊บเดียวเราก็มาเจออีกแปลง
เออ อันนี้ใส่ถุงนี้
น่าจะเป็นช่องมันนั่นแหละ
โอ้โหนี่ พอได้ต้มครับทุกคนพอได้ต้ม
ตอนนี้เราทั้งเปียกทั้งหนาวเลยนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เราคาดว่าเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเราคงจะต้องจุดไฟนะ
เป็นว่า ครับผมต้อง
ใช่ใช่
พี่หนุ่ม
ก่อไฟ
ใช่
อบอุ่นร่างกายสักหน่อย
ก่อไฟให้มันอบอุ่นร่างกายสักหน่อย
เออ ใช่อบอุ่นร่างกายสักหน่อยหนึ่งไม่งั้นโอ้โหไม่ไหวนะ
แล้วก็จุดนี้ดอกเหมือนกัน
นี่
ป่าแถบนี้หินขาวๆจะเยอะนะครับ
ใช่
ผมเนี่ยเดินไปหลอนไปหลายทีแล้วนะครับ
ไม่ใช่เราอีกอย่างเรางงกับเห็ดนะพี่หนุ่มนะ
หินเห็ดมันก็ขาวหินมันก็ขาว
ใช่
ก็ใช่
ทีนี้เจองงเลย
ครับนี่นะครับโอ้โห
การใหญ่มาก
การใหญ่นะครับไอ้นี้น่าจะประมาณครึ่งโลได้ทุกคน
ใช่ใช่
โอเคไปลุยกันต่อ ระหว่างทางที่เนี่ยผมเนี่ยได้เดินลงป่านะทุกคนผมเนี่ยจะมีอะไรทุกคนดูบางอย่างนะซึ่งหาดูยากมากนะในช่วงกลางคืนนะทุกคนมาดูกันเลยครับผมนี่นี่เจอไหมครับผมนี่เต่าเหลืองนะครับทุกคน
โอ้ยเขาเรียกเต่าเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ตัวเบลเลอร์เลยพี่
เป็นเต่าภูเขาครับ
นี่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 ทุกคน
แต่ว่าตัวนี้ยังตัวเล็กนะ
โอ้ จะไอ้นี่ยังตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่ยังมีตัวใหญ่กว่านี้
โอ้โหนี่ พี่หนุ่มลองจับถือลองดูด้วย
เอาเดี๋ยวเอาเห็ดมันกินสัก
เอาเห็ดให้มันกินสักหน่อยหนึ่งก็ยังได้
นี่
นี่ทุกคน
อันนี้มัน
โหเหลืองอ่อยเลยนะ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
แป๊บนึง
เป็นเต่าหายากไหมพี่หนุ่ม
ขอจำหายากไหมไม่แน่ใจนะหายากเปล่า
ไม่หายากเท่าไหร่
อ๋อ
จะพบเห็นในช่วงป่าเบญจพรรณ
อ๋อ
อ๋อนี่
นี่ครับ แล้วก็ป่าลึก
โอ้นี่
ดูใต้ท้องดูใต้ท้อง
ดี เพื่อมีเลขเด็ดนะครับทุกคนดูเอาเองนะ
เดี๋ยว
แต่โดยรวมแล้วปกติทั่วไปนะถ้าหากพรานที่เขาเดินมาเจอเขาจะทำ
ใช่
รอยอักขระไว้นะครับเป็นรอยบากเหมือนถ้าหากคนอื่นมาพบเจอก็จะเจอเหมือนรอยลูกศร
อ๋อ อ๋อรู้ว่าไอ้ตัวนี้มีเจ้าของนะ
ใช่ รู้ว่าตัวนี้เหมือนมีคนเหมือน
มีคนไว้ชีวิตมัน
ทำบุญไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเราทำบ้างป่ะ
ได้นะเพื่อน
เราทำไว้จะได้มีคนมาเจอแล้วรู้ว่าตัวนี้เราทำบุญไปแล้ว
ใช่ ก็ทำเป็นกากบาทเหมือนกันนะ
แต่ทำแบบเบาๆนะไม่ต้องให้เขาเจ็บ
ใช่ใช่
เราเนี่ยจะมาร์กสัญลักษณ์ไว้นะทุกคนเดี๋ยวเผื่อมีคนอื่นมาเจอนะเขาจะได้รู้ว่าตัวนี้มีเจ้าของนะทุกคน เพราะบางทีเนี่ยคนเดินป่าบางคนเนี่ยเขาไม่สนใจนะเขากินเลยนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับ
กินเลยใช่
ใช่
จับมากินเลยแต่เรา
ส่วนมากที่จะพบเห็นกันง่ายที่สุดก็เป็นพวกนายพรานที่นำสุนัขมาด้วยเป็นพวกหมา
ใช่ใช่ใช่
ล่า
โอเคครับนี่เราจะมาร์คให้เป็น สัญลักษณ์ไว้นะครับบนกระดองนะตรงกลางเลยนะเพื่อนนะ
ใช่
อ่ะจัดเลย
เดี๋ยวจัดกันเลย เดี๋ยวค่อย
ถ้าถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
ก็เหมือนเล็บเรานะไอ้พวกเนี้ย
เพราะ กระดองเขามันป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
มันแข็ง
บางคนเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าเฮ้ยไป
อืม
ใช่ครับ
ทำน้องให้น้องเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม พอประมาณนั้นก็พอละ
มีเลื่อยดีนะ
อืม
ใช่
กึดกึดสองพันทีครับ
กระดองแข็งมาก
โอเคโอเคนี่ครับ
นี่ครับทุกคนเป็นรอยกากบาทไว้
ใช่ใช่
ช่วงนี้เลย
ประมาณนี้นะ
ใช่
ก็เราจะเก็บเห็ดไว้กิน
ใช่
หน่อยหนึ่งนะ
ครับผม
โอเคขอให้ปลอดภัยนะครับผม
ขอให้ปลอดภัยครับ
ไปเราก็จะไม่ยุ่งนะครับทุกคน
ใช่ ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ
ไป ใช่ใช่ใช่ไป มันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของเรานะ
ใช่
วัตถุประสงค์หลักของเรานี่คือเห็ดทั้งนั้น
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่ ครับทุกคนเมื่อสักครู่ใหญ่ๆเนี่ยคือฝนเนี่ยกระหน่ำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับก็อยู่ในสภาพแบบหมาตกน้ำเลยนะทุกคนแล้วก็เราเลยมาจุดไฟนะครับแก้หนาวในค่ำคืนนี้ครับก็จะจากลากันเพียงเท่านี้นะครับในค่ำคืนนี้เราก็ได้เห็ดในจำนวนหนึ่งนะครับ
มาตกน้ำ
ใช่สองถุงเพื่อน
ครับผมก็
2 ถุงเลยนะครับ
นี่เลย
ถือว่าเยอะนะครับเยอะมาก
ถือว่าเยอะเยอะนะครับแต่ดอกตูมเนี่ยเราไม่ได้นะ
เยอะเยอะ รวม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 นี่ประมาณสัก5 โลได้
น่าจะได้นะ
5 โลเพื่อนพอการเลย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับในช่องอะไรนะครับ
ครับผม ช่องพุทธิพงศ์คนเดินป่าครับก็ผมเพิ่งเริ่มเปิดช่องทำ YouTube ได้ไม่นานนี้นะครับเพื่อนๆครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากไปเป็นกำลังใจด้วยครับในค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับ